นี่ขอบคุณเด้อพี่ไมโกเนาะ ในเครื่องตัดแต่งกิ่งใหม่แอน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 เบิ่งสตาร์ทฟังเสียงก่อน เฮ้ย สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะ เขามันถอยเครื่องตัดหญ้าใหม่ นี่แหละเอ้ยบ่แม่น เครื่องตัดแต่งกิ่งเนาะตามรูปนี่แหละนี่คือในรูปนี่ จะได้กะขอบอกขอบใจพี่ไมโกเด้อ กับครอบครัวพี่ไมโกและพี่ปุ้ย เจล่าพอสมใจนั่นแหละ กับ เมียพอสมใจนั่นแหละเนาะ ลืมบ่จักชื่อเราเนาะ นี่แหละพี่ไมโกเราสนับสนุนอีกอย่างเนาะเครื่องตัดแต่งกิ่ง กับเครื่องตัดหญ้าอีกเครื่องนึงเดี๋ยวเขาจะไปซื้อให้เบิ่งอีกว่าท่านไปซื้อเนาะเพิ่งเป็นไข้เศร้า แต่ว่าสั่งอันนี้สั่งมาเนาะสั่งมาจาก ในเว็บ ก็คือว่า ก็หลายพันเติมเนาะทุกคนนะเครื่องแนวนี้เขาจะมาแกะนำกันเบิ่งนี่แหละ ขอบอกขอบใจเด้อพี่ไมโกเนาะสปอนเซอร์หลัก ทางการเฮา ธุรกิจตัดหญ้า <coughs> โอ้ย ขอโทษ ธุรกิจตัดหญ้าสปอนเซอร์หลักเราต้องขอบอกขอบใจตัว หาแนวนี่น้องในเงินในทองเอาเงินไปต่อยอดนั่นแหละ โอ้เออมีถังเลยเนาะ
อือฮึ
อันนี้เป็นเครื่องรุ่น2ที่เนาะ สมน้ำมัน ตัวนี้น้ำมันบ่เกี่ยวของ เขารีวิวได้ตัวพร้อมกับพอตรวจแซไอ้ตรวจสอบของเวลาเฮาสิเคลมของมันก็สิง่ายเนาะ ก็ถ่ายคลิปในตัวเลยนั่นแหละ ว่าของมันสมบูรณ์ 100% บ่ โอ้ คักจ้ะวะ มันมีอะไรบ้าง หนึ่งอย่าง เอ้ยสองอย่าง ยังอีก อ๋อ สามอย่างมันรีวิวไอ้เครื่องตัดแต่งกิ่งใหม่ สี่อย่าง ผมว่ากันต้มบ่ โอ้คักคัก โอ้อันนี้เอาไปส้มสองที่เป็นบ่
อืม
เป็นบ่ยอง นี่ อ๋อ โอเครู้เรื่องตัวนี้ ตัวนี้เขาซื้อมาตั้งหาเนาะนะสองที่ กับน้ำมัน เขาเสียมาลองเครื่อง โอ้ ไอ้ของใหม่ก็สิดีใจเด้อไอ้ของหากินมันแนวมันบ่บูดบ่เน่าเด้นี่ บ่บูดบ่เน่า โอ้คือคมแต่ว่า โอ้ย นักก็เรื่องอยู่เด้นี่ ที่หาอะไร แงนมันก็บ่หนักหยังเนาะ มันก็ แต่งกิ่ง โอเค แบบเติมน้ำมันสองที่ เราบ่เคย test ปกติเราไปซื้ออยู่ร้านเขาเจ้าสิ test ให้เนาะนี่เราสิได้ test เอง ให้อ๋องมา test ซอย
ครับครับ
สวัสดีครับช่างอ๋อง
สวัสดีครับ
ส่วนอ้ายแล้วบ่เล่นบาร์นำเนาะ เลิกงาน มาแวะ เล่นนำทางผ่านพอดี มาเบิ่งเครื่องซอยนี่แหละเพราะว่าผมก็บ่ได้ถนัดเรื่องนี้มากมายเนาะ แต่ว่ามันเป็นเครื่องใหม่อยู่หรอกแต่ว่าบ่เคยซื้อเครื่องแนวนี้เคยซื้อแต่เครื่องตัดหญ้า ให้ช่างอ๋องดูแลซอย จัดการมึงให้อ๋องจั่งใด
ต้องอ่านส่วนผสม
เทสบ่
อ่านคู่มือ
เราสิอ่านคู่มือเนาะ อ่านคู่มือเบิ่งก่อน เสร็จแล้ว อ่านคู่ โอ้ยมีแต่ภาษาอังกฤษบาดนี่
บอส เบิ่งตรงส่วนผสม
น้ำมัน
น้ำมัน
โอ้ยส่วนผสมนี่มั้งนี่แม่นบ่
อืม
โอ้
ใส่เข้าไปก่อน
โอ้ส่วนผสมมันก็บอกอยู่แล้วทุกคนแล้วนี่ อันนี้ก็หาซ้ำนี่ตัวนี้ก็หาซ้ำนี่ เทซะเลยบ่เนาะ
เอาตัวลุกมาก่อน
อุปกรณ์หากับหามั้งนั่นล่ะเนาะ เดี๋ยวนี้มันง่ายนะแต่ก่อนมีแต่กาเอา ดีใจเด้ของใหม่ซ้ำถึกเลขเด้นี่ เลขก็ลืมซื้อแล้วบัดนี้ บ่ายสองมีคนขายให้บ่เนาะ ทุกคนนี่แหละ ขอบอกขอบใจพี่ไมโครเนาะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องตัดหญ้าอีกเครื่องนึงเด้อครับอ้าย อันนี้เป็นเครื่องตัดแต่งกิ่ง คักอยู่เด้อยี่ห้อนี้ก็ถือว่านี่นะให้ทุกคนเบิ่งไกลๆนี่แหละ ใบ ตัดแต่งกิ่ง เครื่อง โอเค ซ้ำนี่ น้ำหนักประมาณ7กิโล สบายซ้ำนี่ ได้เครื่องตัดหญ้าใหม่แล้วตัดแต่งกิ่งเนาะ มันก็สิรับงานมันก็สิง่ายเนาะเวลามีหน้างานแบบตัดไส้เกาหลีแบบต้นแนวนี้ มันสิเป็นภูมิแบบสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยม สามเหลี่ยมรูปงัวรูปช้างเราก็ตัดได้เบิดดีกว่าเราสิเอากรรไกรไปสับแก๊บๆไปเบิดมื้อก็บ่แล้ว อันนี้มันก็อุปกรณ์เราครบ ถ้าคนจ้างงานเราเขาจะว่าเราเป็นมืออาชีพ พร้อมทุกอย่างว่าง่ายๆซะเนาะ เราก็กำลังทยอยซื้อนั่นแหละ จั่งใดก็ จักสิว่าได้คำจักสิว่าคำใดเนาะพี่ไมโกนี่สุดยอดหลายจักสิเอาหาคำใดมา ขอบคุณเนาะแบบสุดยอดอีหลีแบบ บ่แม่นพี่บ่แม่นน้องบ่แม่น คนในครอบครัวเนาะแต่ว่ามาเอ็นดูเรามา support เราแบบมารักเราจั่งซี้ สุดยอดหลายอ้าย เกิดมาบ่เสียชาติเกิดแล้วเนาะ ที่ได้รู้จักกันนั่นแหละ รู้จักเบิดซุคนเนี่ยที่ว่าเอ็นดูผมเนาะ ขอบอกขอบใจเนาะ ถ้าผมไล่ชื่อบ่เบิด เดี๋ยวเราจะ test ให้เบิ่งทุกคนบัดนี้ กำลังเดี๋ยวศึกษาข้อมูลก่อน ทุกคนเนาะตอนนี้เราก็นี่แหละน้ำมันเราใส่ คะแนนมันมีถังมันก็สิง่ายแหน่ <coughs> เสียงก็แหบแหน่เนาะขอโทษขออภัย นี่แหละ อันนี้ก็10 25ต่อ1เนาะคะแนนมันมีขีดแนวนี้มันก็สิง่าย อันนี้ก็ขีด25ต่อ1เขย่าเลยบัดนี้ <coughs> ให้มันเข้ากันเนาะทุกคน เขย่าเขย่า เทใส่บัดนี้ เอาเทสช่างอ๋อง เอาสิมาเทสเครื่องเนาะทุกคนมัน สิเป็นแนวใด น้ำมันผสมอุตุลูกเรียบร้อยเนาะอุตุลูกเขาใส่ เอาไปซื้อต่างหากมา มันก็สิยากก็4จังหวะเนาะ2จังหวะมันก็สิได้สมอุตุลูกก็สิเสียเวลาแหน่แต่ว่าเครื่องที่เพิ่นเฮ็ดมาแต่แบบ2จังหวะมันจั่งแรง แต่งกิ่ง มันก็สิแบบคือตัดหญ้าเนาะนี่มันฮอดหม้องแยกเอ้าคือแข็งแท้วะโอ้บ่แข็ง แยกน้ำมัน แยกน้ำมันให้มันเต็มสายนั่นแหละทุกคน เปิดหรือปิด เออติดแล้วติดแล้วโอ้เดี๋ยว เร่งไปละ เอาลองตัดหญ้าอยู่บ้างนะ ตัดหญ้ามากันเลย มาสิมาลองน้ำกันเมืองเนาะ
ตัดไหมอันตัดเปล่า
ตัดเลยก็ได้ เอ้ยมันต้องย่างกันเลยนี่ มาสิมาลองตัดเบิ่ง โอ้ โอเค ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคนะ
มันถ่าเลยก็ได้
อยากลอง แรงอยู่แรงอยู่ทุกคนเนาะถือว่าแรง เสียงก็สิดังแน่เด้อทุกคนเนาะ ดับเลย เงียบกิ๊บบานนี่ เสียงมันดังแน่บ้านนี่
ดังอยู่เลย หูอื้อแน่ใส่ที่อุดหู
CapCut เฮาแฮงตัดเสียงรบกวนบ่ได้ช่วงนี้ CapCut มันให้ จ่าย ซื้อ ไอ้แอปตัดเสียงเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อแอปตัดเสียงไว้ ถือว่าแจ่มถือว่าผ่านเนาะทุกคนเนาะ จังสิไปซื้อเครื่องตัดหญ้าอีกเครื่องหนึ่งต้องขอบอกขอบใจพี่ไมโกนั่นแหละ พี่ไมโก อเมริกา มีโอกาสเราคงได้เจอกันใหม่เพราะว่าเมื่อกี้เราก็เพิ่งได้เจอกันไป สักพักใหญ่ๆไปตะวันแดงก็โอ้โหสอดแจ้ง
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไม่ได้หลับแน่นอนกันเลย ก็ว้าวุ่นเลยทั้งวัน ก็เป็นส่งลงสิ่งลิง แต่นานๆทีสำหรับพี่ชายเราก็ทำได้เพราะว่าที่ทำงานเราก็งานน้อยไม่ค่อยมีงานเนาะแล้วก็สบายๆชิวๆ ทำงานเสร็จเราก็พักผ่อน เรียบร้อยครบขอบอกขอบใจเด้อครับอ้าย ขอบคุณในอองนำเนาะมาเทสเครื่องซอยนำนั่นแหละกับมาถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานนำนั่นแหละ เพื่อมันมีปัญหาก็
ดีได้ ไม่ติดเหมือนเครื่องตัดหญ้า
ซื้อของถ้าตามเว็บมันเสียมันต้องลองแนวนี้แหละเนาะถ้าซื้อตามร้านเขาลองให้เด้ แต่ว่าซื้อตามเว็บตามในอินเทอร์เน็ตนี่เขาต้องลองเองเขาต้องตรวจสอบเองแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานอีก ผมได้คลิป2อย่างเลยเนาะคลิปเวลามีปัญหาก็สิเคลมได้ กับได้คลิปลง YouTube อีกโอ้คุ้ม หวานเจี๊ยบ คือสิไปออกล่างานบัดนี้ เทสเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วให้มันพร้อมใช้งานนะมีงานก็ได้ใส่ปุ๊บปั๊บโลดแต่ว่าเครื่องนี้อาจจะบ่ค่อยได้ใช้ดูดอกแบบ อาจจะเดือนละเทื่อ2เดือนเทื่อ เวลาบ่มีเครื่องอันนี้คนมักถามว่ารับแต่งกิ่งหม่องหันหม่องนี้บ่บัดนี้ มันบ่มีเครื่องบัดนี้ บัดยามเรามีเครื่องแล้วคนสิถามบ่ถามเบิ่งเด้อ มันมักเป็นแนวนี้แหละ เฮาว่าเฮามีแต่เครื่องตัดหญ้า โอ้แต่งกิ่งมันถ้าเฮาจะเอากรรไกรไปสับจังซี่เบิดมื้อก็บ่แล้วถ้ามีเครื่องตัวนี้มันก็สิแล้วเร็วเนาะเครื่องทุ่นแรงนั่นแหละ
ไปซับอยู่หันติ
สมมุติจ้าง300ไปสับอยู่เบิดมื้อขาดทุนเด้
มือพองพอดี
อันนี้สมมุติเพิ่นจ้าง300บาทจังซี่ ตัดเต็มที่ก็ ครึ่งชั่วโมง20นาทีมันก็แล้วเนาะถ้ามีเครื่อง ถ้ากรรไกรสับมันเบิดมื้อก็บ่แล้ว
ราคาจักบาท
ตัวนี้ซื้อมา 2,000 กว่า ไปเบิ่งอยู่ร้านอยู่หม้องว่าวารินมัน 4,000 กว่าบาทเนาะก็เลย เฮาสิแพงเงินไปซื้อเครื่องตัดหญ้าอีกเครื่องเด้ ก็เลยซื้อราคาประมาณนี้เนาะ เพราะตัวนี้มันโดนๆได้ใช้ถือเฮาสิไปเน้นเครื่องตัดหญ้าอีกเครื่องหนึ่ง เพราะว่าเครื่องหนึ่งเฮาก็เครื่องตัดหญ้าเฮามีอยู่แล้วเครื่องหนึ่ง สิไปซื้ออีกเพราะว่าเวลา งานมันงานใหญ่จังซี้พอได้ว่าเอิ้นหมู่มาซอยเนาะหรือว่าแบบหมู่คนที่ว่าเพิ่นว่างงานหรือว่าบ่มีเครื่องตัดหญ้านั่นแหละก็เอิ้นเพิ่นมาซอย ก็สิแบ่งให้เพิ่นสมมุติได้100ก็สิให้เพิ่น40ผมบ่60เพราะว่าค่าอุปกรณ์เด้ จั่งซี้เนาะ ที่พี่ไมโครเลาก็สอนประมาณนี้แหละก็บอกนำผมก็คิดไว้อยู่แล้วกับพี่ไมโครเลาก็สอนอีก ก็เลยว่าความคิดตรงกันก็ต้องเอาแบบนี้แหละเพราะว่าเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของเครื่องเจ้าของธุรกิจเด้ ไปพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้า ขอบอกขอบใจพี่ออง
ครับ
หา FC บ่าวอองเลยนี่ ผู้บ่าวอองผู้บ่าวทหารอากาศอุบล กองบิน21ขอบคุณสำหรับทุกคนเด้อเบิ่งจบคลิป พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บ
จูบ
แจ๋ว พร้อมแล้วอุปกรณ์เรานะหาแต่ลูกค้าบัดนี้
มันต้อง ไอ้นี่บ่
รับตัดหญ้าอุบลเด้อ
บ่แม่น มันต้องไอ้นี่ไหม
ตัดหญ้าแต่งกิ่งอุบล
ใส่น้ำมันไหม
ตัวนี้มันน่าจะใส่เนาะคิดว่า
ไม่รู้อ่ะ
เวลาโอ้
บ่เคยใส่เลย
ทุกคนฮู้ได้ก็แนะนำบอกได้เลยว่ามันต้องใส่ น้ำมันหล่อเลี้ยงบ่ตรงนี้เนาะใบมีดนี่
มันจั่งใดมันคือเลื่อยบ่
ใส่น้ำมันหรือว่าใส่
มันเลื่อยไหม
โซแน็กบ่หรือว่าใส่หยังเนาะแนะนำได้เด้อทุกคนเนาะ
ตัวไหนไม่ดี
เราต้องบำรุงรักษาจั่งใดก็แนะนำเราเด้อทุกคนเนาะ แจ๋วแจ๋วเครื่องนี้ ลองใช้งานเรียบร้อย แจ๋ว